ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเทิร์นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ UGC อันใหม่เนาะซึ่งวิธีการรับให้ท่านผู้ชมกดตรงรูป map นะ แล้วก็ให้กดตรงรูป UGC นะ นี่ มันจะเป็นลูกศรชี้เราไปนะฮะ ให้เราไปตามลูกศรเลยนะครับ โอเค พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้เรากด skip กด yes แล้วกด continue play กดแทงโอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราเล่นมินิเกมนะฮะ วิธีการรับเราต้องเก็บให้ orb ให้ครบ10อันนะ ก็คือเราต้องเก็บ orb ครบ10อันนั่นแหละ โอเคนะครับ พอเราเก็บครบ10อันเนี่ย เราก็จะได้แบชมาเนาะ ก็กด collect ไปเลย โอเคนะฮะ ก็ได้ของฟรีมาแล้วเนาะ ก็ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ ก็อย่าผมลืมบอกไปนะฮะว่า ในแบบเนี้ย มันมี UGC เป็นผมอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มันจะมาทุกๆวันด้วยนะฮะ มันจะมี5 UGC ที่เป็นผมเนาะ แล้วก็มันจะมาวันพรุ่งนี้อีกผมหนึ่งนะฮะ ก็เท่ากับว่ามันจะได้3ผมแล้วเนาะ โอเคเนาะ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกัน ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้เลยครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย